อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วิชาอัคลากชั้นอนุบาล1และอนุบาล2วันนี้ เราก็จะมาทบทวนหะดีษที่4กันหะดีษเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร มีนักเรียนคนไหนท่องจำหะดีษนี้ได้แล้วบ้าง มาชาอัลลอฮ์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกัน มารยาทตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนรับประทานอาหาร มีอะไรบ้าง นักเรียนตอบครูมาได้เลยค่ะ 1ต้องอะไรก่อนคะ ล้างมือ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ 1ต้องล้างมือเลยอย่างแรก 2นั่งลงทานให้เรียบร้อย 3 ปูผ้าซุฟเราะห์ รองถาดรองอาหารที่เราจะกินก่อนที่เราจะกิน แล้วก็อย่าลืมอ่านดุอา ก่อนรับประทานอาหาร บิสมิลลาฮิวะอะลาบะเราะกะติลละห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หลังจากนั้นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด เราจะต้องจับช้อนเราจะต้องกินด้วยกับมือข้างขวา ตามแบบของท่านนบีมุฮัมมัดเพราะว่ามือซ้ายเราไว้ใช้ทำอะไรคะ มือซ้ายเราไว้ใช้ทำความสะอาด มือขวาเราก็จะต้องไว้รับประทานอาหาร หลังจากนั้น นั่งชันเข่าขวาขึ้น ตามที่คุณครูได้สอน เด็กๆเลยที่โรงเรียนนั่งชันเข่าขวาขึ้น เมื่อ ขณะที่เรารับประทานอาหารอยู่ ข้าวหก ข้าวตกบนผ้าซุฟเราะห์ก็ให้เราหยิบขึ้นมา กินต่อได้เพราะซุฟเราะห์ของเราสะอาดอยู่แล้ว ฉะนั้นแสดงว่าข้าวที่ตกไปแสดงว่าข้าวนั้นเป็นข้าวที่มีบรอกัตมากเราหยิบกินขึ้นมาอย่าให้ชัยฏอนมาแย่งเรากินนะคะ อินชาอัลลอฮ์วันนี้เราจะมาทบทวนหะดีษแล้วก็ ท่องจำคำแปล ท่องจำความหมายของหะดีษที่4กัน หะดีษนักเรียนอ่านตามครูเลยค่ะหะดีษที่4การรับประทานอาหาร หะดีษที่4การรับประทานอาหาร อีกทีนึงค่ะ หะดีษที่4การรับประทานอาหาร ดูสีแดงก่อนเลยค่ะ ซัมมิลลาฮะ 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 วะกุลบิยามีนิก วะกุลบิยามีนิก ดูสีแดงก่อนค่ะซัมมิลลาฮะ ต่อไปสีน้ำเงิน วะกุลบิยามีนิก วะกุลบิยามีนิก สีแดงอ่านว่ายังไงคะ ซัมมิลลาฮะ สีน้ำเงิน วะกุลบิยามีนิก เราอ่านสีแดงกับสีน้ำเงินรวมกันเลยค่ะ ซัมมิลลาฮะวะกุลบิยามีนิก อ่านตามครูอีกรอบนึงค่ะ ซัมมิลลาฮะวะกุลบิยามีนิก ซัมมิลลาฮะวะกุลบิยามีนิก จงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ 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 และรับประทานอาหารด้วยมือขวา และรับประทานอาหารด้วยมือขวา อีกรอบหนึ่งค่ะจงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ และรับประทานอาหารด้วยมือขวา จงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ และรับประทานอาหารด้วยมือขวา อีกทีค่ะจงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์และรับประทานอาหารด้วยมือขวา อ่านตามคุยรอบนึงค่ะหะดีษที่4การรับประทานอาหาร ซัมมิลลาฮะวะกุลบิยามีนิก จงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ และรับประทานอาหารด้วยมือขวา จงกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ และรับประทานอาหารด้วยมือขวา มาชาอัลลอฮ์ให้ตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนเปิดฟังบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนจะจำได้ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์